ดีค่ะ วันนี้มัวมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Pet Story นะคะทุกคนวู้ วันเรามาเล่นกับเพื่อนที่ชื่อว่า ไอ้มาม่าแคนดี้แคนดี้สองแปดนะคะทุกคน นี่เลยมาเลยค่ะวู้ วู้ เอ็มเอ็มม่าเอ็มม่า
มาม่า
มาม่ามาม่านี่เร็ว เราเรียกเธออย่างนี้ก็ได้มาม่า มาม่าเธอตามนี่สิ
โอเค
เขา story เร็วฉันได้ฉันมาอยู่ใครนายเธอเริ่มหันหลังไปให้คุณรู้ อย่าให้ใครรู้ตรงนี้ดิ ฉันไม่ค่อยเป็น
โอเค ไปด้วยกัน
เรียกก่อนให้เวลาหมดเราไม่ต้องกระโดด อย่ากระโดดอย่ากระโดด ไม่งั้นเขารู้ตัว
โอเค
เธอทำไมฉันมีท่าทางด้วยนะเธอเลยเลือกท่าทางบอกมา มาม่า
โอเค
เฮ้ย เอ้าเขามาแล้วต้องออกรถ ยังไงก็ไม่เอาอ่ะ เธอเราท่าไหนเดี๋ยวฉันเลือกให้เธอ เธอเราท่าไหนเลือก ฉันนั้นที่เธอ
เลือกเลยค่ะ
เธอเลือกอะไรจะไม่เลือกอ่ะมันไม่ยาก โอเคฉันซื้อให้หมดปั๊บ เธอลองเลือกเข้ามาสิเธอจะเห็นเธอเลือกตรงแอนิเมชันไม่ใช่นี้เธอต้องเริ่มข้างบนข้างบนสุด ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เอ๊ะ ฉันก็มีแต่ฉันมีหลายท่ามาก
ฉันงง
อะไร
ฉันงง ฉันงง ฉันเป็นหมางง
จะดีมางงที่ไหน
ฉันเป็นหมางง
เธอฉันฉันอยากจะบอกเธอนะ ฉันน่ะเคยคือเจอเจ้าน้ำยานะฉันแอบบนตึกอะฉันเจอเจ้าลอล่านั่นน่ะ มันเป็นตัวสีขาวมันชื่อว่ามันชื่อว่าเหมือนฉันเลยมันชื่อว่าบัวมันชื่อว่าบอยเบียรัก
อ่ะเธอนำไปเลย
มาเร็วแต่ห้ามใครใครยุอย่าให้ใครรู้นะจะเป็นแมวเหมือนกันฉันก็ไม่รู้ ขึ้นมาเร็ว เธอจะฉันเต้นนะแตงแตงแตงหันตูดดูดิ
ฉันเต้นด้วยอ่าเจ๋งจริง
ทำไมเธอเต้นอย่างนั้นน่ะดูฉันเต้นนะ
จริงจริง
ดูฉันเต้นเธอ เธอฉันเต้นฉันเต้นแบบนี้ก็ได้ด้วยแล้วจะหมุนติ้วด้วยเธอนั้นนะ
จริง
ฉันน่ะนอนนี้นั่นด้วยเธอทำไมท่านี้มันคือท่านอน ยังไงเธอก็ทำไม่ได้หรอกนี่ฉันนั่งสมาธินั่งลอยลอยได้
อือฮึ
เงิน ไปทุกคนเอ้ยไปเร็วเอ้ย
ไปไหน
เอ้ยหาที่ดูคอสตอรี่แล้วเธอนี่ไปเร็ว
ไปไหน
เย้หมุนติ้วกว่าบิน
เอ้ย
โอ้โหมีเราแค่สองคนเองเธอเธอต้องเล่นธรรมศาสตร์จงนะไม่ไม่ใช่เล่นเล่นแล้วไม่ไม่ไม่เอานะต้องให้สับจงนะ
อ่ะ รอฉันด้วย ฉันยังมาไม่ถึง
ไม่ต้องมาก็ได้
รอด้วย
ไม่ต้องมาก็ได้ก็ได้เลยเธอทำไมไม่เธอไม่หันอ่ะไอ้อย่างนี้เธอต้องเดินนี้
เธออยู่ไหน
นี่มาม่ามาเร็วมา เธอกินข้าวก่อนก่อนเออต้องกินข้าวก่อนข้าวในกรงสัตว์
โอเค
ข้าวนั่นสองชามนี่ก็ด้วย
เธอกินยัง
ฉันกินแล้ว
ฉันกินตอนนี้
ถ้าถ้าเราเล่นโลเราจะบอก
กินเสร็จแล้ว
ขี้เสร็จได้เหรอ สวัสดี
ฉันปวดขี้ฉันปวดขี
ไปขี้สิ้ไปขี้สิ
ตรงไหนอ่ะ
ข้างนอกเลยเขาไม่มีที่ขี้ให้เราให้เราไปขี้
ไหนตรงไหนฉันอยากขี้
นี่ ฉันอยู่ข้างนอกสวน
นี่เหรอ
สวัสดีอยู่นี่ที่ขี้อยู่นี่ ขี้ ขี้อยู่นี่นี่
ไหนตรงนี้เลยเหรอ
มาม่าที่ขี้อยู่นี่ที่ขี้อยู่นี่ขี้อยู่นี่ที่ขี้อยู่นี่ นั่งเลยนั่งเลยถึงยังยองเธอต้องยอง
นั่งแล้ว ขี้ก่อน ฉันขี้ก่อน รอฉันด้วย
ฉันกลัวขี้ แล้วจะขุดขี้ให้ฉันฝังขี้ให้
ฉันขี้เสร็จแล้ว
ขี้เสร็จแล้วมานี่มานี่จะขุดขี้อ่ะจะเก็บขี้กบกบขี้ก่อน
ขี้เสร็จแล้วฉันก็เต้นและเต้นหน่อยนะเต้นหน่อยนะ
เช็ดตูดได้ดิเช็ดตูดได้ดิเช็ดตูดได้ดิ
ฉันเป็นหมาฉันไม่เช็ดหรอก
ยังไงก็จะเช็ดตูดให้นายวะ
น่าเกลียด
ฉันไม่ใส่นี้ฉันก็เช็ดตูดได้ได้
ไปไหนเธอไปไหนละ
ฉันไปกินข้าว ฉันเช็ดตูดได้ให้เธอมากินมา
เธอจะกินบ่อยไปละ
ฉันอิ่มอ่ะฉันยังไม่อิ่มเลยฉันหิวตั้งนานแล้ว
ฉันไม่เห็นเธอละ
ไหนมันอยู่ที่นั่นมันห้องห้องผ่าตัดสัตว์
ฉันอยู่นี่นี่ โอ้ฉันหายไปแล้ว
มันนี่สิ มันนี่สิ มา
เธอหาฉันสิเธอหาฉัน
ฉันอยู่นี่
ไป
อยู่นี่
เจอฉันได้ไง
เด้กันแล้ว ยำบัง
ว้า
บัง บังตูดเลย บังตูด
รอฉัน รอฉันก่อน
ฉันฉันจะนอนให้ฉันนอนยังไงดีนอนดีกว่า นอนดีกว่า นอนนอนนอนเอ้ยฉันนอนไม่ได้
ฉันนอนนะ
ฉันนอนไม่ได้ฉันหูทิ่มตลอดโอเคนอนดูเธอก็ได้
ฉันนอนแล้วนะฉันจะเต้นทำไม
เดี๋ยวนี่ฉันก็นอนอย่างนี้เหมือนกัน นี่ไอ้ม่านเธอเห็นฉันป่ะฉันนอนอย่างนี้
ฉันชื่อมาม่า
มาม่ามาม่าเราเห็นไหม เราขึ้นเราเอียงเลยไอ้น่านอนไอ้ม่าเห็นไหมนะเรานอน
เธอนอนบนดาวสิ
เราไม่นอนนะไม่ได้ที่นอนแล้วนะ อันนั้นก็จุดเกิดเอ็มม่า
ไม่นอนเหรอ
จุดเกิดแล้วไม่นอนนอนไม่ได้
งั้นฉันเต้น จึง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 
ฉันกอกตูดได้ด้วย
จึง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 
ฉันใช้ตูดตัวเองฉันดูขี้
จึงจึง
ขี้นี่ขี้เนื้อฝังกบขี้
จึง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 มาเต้นกับฉันสิมาเต้นกับฉัน
ขี้ในกรง ใจไปขี้ เออ ขี้
มาเต้นกับฉันแล้ว
ฉันกบขี้ เธอไม่รู้จริงฉันกบขี้
เธออยู่ไหน
ที่ขนาด ฉันฉันกบขี้
มาเต้นกับฉันเร็ว
ฉันกบขี้ ไปแล้ว ฉันกบขี้ ไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้ว เอ้ย นั่นน่ะเอ้ยไปขี้มาเลยนะคะนั่นน่ะขี้ติดตูดดิขี้ติดตูดกบขี้ก่อน กบขี้ก่อน กบขี้เลยฉันนี่ล่ะไม่ชี้ตูดทำไมกบขี้เลย ชี้ตูดได้ เลยเช็ดตูดให้ กบขี้ดิกบขี้
น่าเกลียดเธอทำอะไรน่าเกลียด
ฉันกบฉันกบขี้ทำไมล่ะขี้มันไม่ใช่ตูดเอง
ฉันงงแล้วเธอทำอะไรฉันงงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าตุไอ้เจ้าตุสีฟ้าดูฉันสิ
มันคือ เขาเป็นคนก้าวร้าวมาก
ก็ใช่ดิฉัน
บอกเลยอยู่ในกล้อง
ดูฉัน
เขาจะกัดเอาหรอก
เขาไม่กัดฉันหรอกใครเป็นเพื่อนฉันมาก่อนจะได้แหกกรงแหกกรงให้เขาออกมา เนี่ยฉันว่าแหกกรงเขาให้เพื่อนฉัน
เขาก้าวร้าวมากฉันระวัง
ก็ เขาเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนนี่เขาไม่กัดเราด้วยไม่เห่าด้วย นายอย่าเข้ามานะนี่ไม่ใช่เพื่อนเขาอ่ะเซฟ่าในเป็นในมั่ง เออฉันก็ดีนะ
เดี๋ยวฉันจะเต้นให้เขาดูเจ๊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 
เฮ้ยมาม่ามาม่าทำไมนายยืนได้ด้วยฉันยืนไม่ได้นะ
เจ๊เจ๊ฉันเต้นฉันเต้นฉันเต้น
เป็นไงมั่งเซฟ่า
ฉันเต้นอยู่
เซฟ่าดีไหมดีสิฉันอยู่ในกล่องฉันให้กินข้าวในในข้าวหมดจานไปแล้วว้ายข้าวหมดจานเลย
อะไรกินอยู่ได้ฉันจะนั่งขี้อยู่ข้างๆ
น่าเกลียดเซฟ่าเป็นกบขี้ไม่ขี้เลยกบขี้ไหมกบขี้ซะกบขี้อะ
อย่าฉันจะนั่งขี้ดูสิจะกินข้าวได้อีกไหม
เขากินข้าวเหมือนเดิมอ่ะเนี่ยเขากินขี้ด้วย
ว้า
ฉันไปก่อน
ไม่สนุกเลย
ฉันเข้าไปบนรถก่อนนะ อย่าช้าเธอไม่งั้นเธอโดนเปียะ อย่าช้านะเธอโดนเปียะ
โอเค
ถ้าเธอไม่เอาเธอโดนเปียะ
ฉันกำลังตามไปนะ
เธอไปเลยเยอะขึ้นมาเร็ว
ฉันไปไหนเนี่ย
ใกล้ใกล้โดนเปียะแล้วใกล้โดนเปียะ
อ้าวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนฉันหาทางไม่เจอ
อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวโดนวาร์ปเข้ามาแล้วโดนเปียะเลยนะ
อ๋อฉันอยู่ไหน
ไม่เป็นไรหรอกนั่นน่ะโดนเปียะไม่เอามาฉันเข้ามาก่อนคนแรก
อ่า
เธอต้องจำไว้ดิ เธอจำไว้สิ
โอเค
รถมาอยู่นี่เข้าใจไหม เข้าใจไหม
โอเค
เดี๋ยวเราได้กินอาหาร อ่า อาหารอาหารอยู่ไหนอาหารอยู่ไหนฉันหิวอาหาร อาหาร
เจนนี่บอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน
อาหารไหนฉันหิวข้าวเอาอยู่นี่อาหารนี่ ฉันก็ไปกินข้าวก่อนฉันหิวข้าวก็กินกันฉันหิวข้าวฉันกิน
เจนนี่สวัสดีเจนนี่สวัสดี
เราไปกินข้าวก่อนไปอยู่ที่ห้องครัวแล้วเธอไม่กินเธอตายง่ายเธอเลือดเธอเลือดต่ำเห็นไหม เธอก็ไปกินข้าวก่อนถ้าเธอไม่กินข้าวเธอจะตาย
โอเค
ถ้าเธอเลือดหมดเธอจะตาย เราเลือดเลือดเลือดกลาง สวัสดีพี่ที่สวัสดี เธอได้อยู่ชั้นสองเธอพูดอะไรได้เธอบอกสวัสดีพี่พี่นะเห็นไหม
ฉันอยู่บนรถ
ทำไมเธอไม่ลงมาล่ะ
ฉันอยากไปที่อื่นเนาะ
เขาไม่ให้ไปที่อื่นเพราะว่าเราอยู่ในบ้านยังไงเราก็ไปไม่ได้
ว้า
เธอขึ้นชั้นสามมันนี่ชั้นสามเนี่ยฉันจะกวักก่อนกวักฉันตกตกตกกวักกวักกวัก
ฉันกินได้ไหมตรงนี้ ฉันอยากได้กระดูก
เห็นไหม กระดูกจ้ะ เอ๊ะฉันขอกวักก่อนกวัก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 ไหนไหนกวักไม่ได้ อ๋อทำไม นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย อันเอ็มม่าเอ็มม่าดิเอ็มม่าเธอดูนี่ดิเอ็มม่ากวักด้วยด้วยกวักเองอัตโนมัติเธอกวักหนึ่งปัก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 เอ็มม่าจะนี่ เอ็มม่าจะขอบอกนายจะขอบอกเธอหน่อยนะเธอกลัวแมลงสาบ
เธออยู่ไหน
เธอกลัวแมลงสาบมากกว่าหรือว่ากลัวหนูมากกว่าเธอบอก
ฉัน ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ใครไม่กลัวล่ะฉันไม่กลัวหรอกนี่ก็ฉันก็ เรือที่ด้วยทุกคนเอ็มม่าดูนี่ฉันอ่านว่าเรือไอ้เรือเรือไปเรือมันหนี เธอเธอไม่สู้อ่ะเธอสู้เป็นป่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นให้เราสู้เธอยังไงก็สู้ไม่เป็นอ่ะที่สู้เป็นนะ
ฉันแอบ
แล้วเธอกดซื้อดิซื้อบิงกระสู้ ฉันสอนให้เธอดู
ฉันกลัว
นี่คือท่าเธอไหนบอกไม่กลัวนะเธอเธอไม่กลัวทำไม
ฉันกลัวแล้วฉันจะตุย
ตัวยังไงเธอก็ไปเข้าไปห้องก่อนที่ห้องไม่สลิปนี่ ฮัลโหลสวัสดีทำไมเธอเฮ้ยแปลกจังสัตว์ตัวนี้กลัวแต่ไม่สู้ไหนบอกไม่กลัวนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหบินอะแฮะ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  ปัก ปักโอ้โอ้ฉันจะฉันจะมากัด เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า ข้ามนะ
ฉันไม่แอบ
ค่ะ
ฉันก็โดดเหยียบฉันก็โดดเหยียบฉันก็โดดเหยียบ
เนี่ยก็โดดเดี๋ยวอีกโอ้โหฉันโดนฉันโดนครั้งหนึ่ง
ฉันจะตุยแล้ว
แต่ตุยแล้วก็แอบก่อนไปกินข้าวในนั้นก็มีข้าว ทำไมไม่กินน่ะจานก็มีทำไมไม่กินเหรอน่ะ น่ะ
ข้าวหมด
เอาเธอก็เธอก็รีบไปแอบก่อนอย่าอย่าอย่าให้มันแรงสายบินนะ ฉันใช้วิธีสู้เธอ โอ้โหโอ้โหแมลงสาบเยอะมาก บ้านคุณยายน่าเกลียดมากเยอะขี้มีแมลงสาบเต็มเลย เดี๋ยวฉันจะกลัวจะกลัว โอ้ทุกคนช่วยด้วย นี่ นี่ลงมาเร็วลงลงมาชั้นหนึ่งแล้วดูชั้นที่ฉันอยู่ได้ตัวจะกลัว จะกลัว ลงมากัด ลงมากัดสักตัว ถ้าถ้ากดซื้อดิมันก็จะตีโอ้โหแมลงสาบบินได้ ค่ะค่ะโอ้โหโหโอ้แมลงสาบหาย บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายนะนี่นี่เอ้ยเอ็มม่าบ๊ายบายนะเอ็มม่า
บ๊ายบา
บ๊ายบายอยู่ชั้นหก
ย